สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับงาน รีวิว คลิปนี้จะเป็นงานรีวิวสำหรับ บ่วงต่อไก่แบบผีเสื้อนะครับบ่วงต่อไก่แบบผีเสื้อนะครับทุกคน นะครับงานเซตนี้เป็นงาน ชุด ยี่สิบเอ็ด หลัก สี่สิบสอง บ่วงนะครับทุกคน นะเป็นงานชุด ยี่สิบเอ็ด หลัก สี่สิบสอง บ่วงนะครับผม เรามาดูรายละเอียดของเซตนี้กันนะครับผม สำหรับความยาวของหลักของเซตนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับเป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับทุกคน เป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับหลักเหล็กนะครับผม แล้วก็ สำหรับ ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว เอส นะครับเป็นห่วงตัว เอส ทองเหลืองนะไม่ขึ้นสนิมนะครับผม นะต่อด้วย งานต่อ N นะเป็น N เบอร์แปดสิบนะต่อด้วยสาย พี อี นะเป็นงานล็อกนะมีตัวล็อกทุกบ่วงนะครับทุกคน มีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับ โอเคนะก็เรียบร้อยสำหรับรายละเอียดของบ่วงเซตนี้นะครับผมก็ความกว้างของบ่วงห้านิ้วนะครับเซตนี้ความยาวของอทั้งชุดนะฮะเวลาเปิดบ่วงนะครับ ประมาณเกือบเกือบสี่เมตรนะครับผมนะความยาวของบ่วงเซตนี้นะครับผมก็ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะ ที่สนใจสั่งนะครับผม บ่วงดักไก่นะครับก็ให้ติดต่อมาทางเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะจะมีเบอร์ติดต่อของที่ร้านผมนะก็จะมีสองสีนะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะสั่งก็จะเป็นงานสีใบไม้แห้งก็จะเป็นงานสีนี้แล้วก็สีดำทั้งชุดนะครับผม นะผมไม่ได้เอามารีวิวได้นะครับสำหรับสีดำทั้งชุดเดี๋ยวอ่าเป็นงานคลิปต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาลงให้ลูกค้าได้ชมงานสีดำทั้งชุดนะครับ นะก็จะมีสองสีนะนี่เป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดแล้วก็จะมีสีดำทั้งชุดชอบเซตไหนก็ให้ติดต่อมาสั่งได้เลยนะครับมีพร้อมส่ง นะครับมีพร้อมส่งนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมลากันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม YouTube Channel ผมนะครับนะวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ